เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันซันนี่ครับนิสสันซันนี่ปี เก้าหก รถสภาพดีเดิมๆราคาถูกๆเช่นเคยครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น กันแดดกันฝนได้สบายครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนพร้อมขับใช้งานต่อได้เลยครับ รถปี เก้าหกนะครับภายในเกียร์ธรรมดาเบาะผ้าไม่ขาดนะเบาะไม่ขาดกระจกไฟฟ้า สีสันก็ยังสวยโอเคครับ นะครับไม่มีอะไรมากมายครับตัวสียังเงานะครับไม่ผุไม่ลอกตามรูปเลยครับอาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดครับตามอายุการใช้งาน ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับซื้อรถทั้งทีเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ด้านหลังตรงแถวไฟท้ายมีริ้วรอยมีตำหนิบ้างครับตามรูปครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ